อย่าลืมนึกถึงร้านล้างรถอัตโนมัติ นึกถึง วิบวับวอชล้างไวในห้านาที
Whip Wup Wash.
สวัสดีครับคุณลูกค้า อยู่ศรีราชาหรือแวะมาเที่ยวศรีราชา ถ้าอยากล้างรถ อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันที่วิบวับวอชร้านล้างรถอัตโนมัติที่ใหญ่ที่สุดในศรีราชา ร้านของเราเป็นเครื่องล้างรถแบบอุโมงค์ซึ่งมีความยาวทั้งหมด สามสิบสอง เมตร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเครื่องเราสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเครื่องของเราทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากอย่างแรกนะครับ process แรกที่ลูกค้าได้รับบริการก็คือ เครื่องของเราจะฉีดล้างใต้ท้องรถด้วยน้ำแรงดันสูงนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เมื่อลูกค้าจอดเข้ามาในถึงเครื่องนะครับ รางเลื่อนอัตโนมัติจะพาลูกค้าไปยังสุดปลายรางนะครับ โดยลูกค้าไม่ต้องขับเองเลย เมื่อเข้ามาจากรางเลื่อนแล้ว ลูกค้าจะได้พบกับน้ำแรงดันสูงที่ฉีดตัวรถรอบคัน เพื่อให้รถลูกค้าสะอาดยิ่งขึ้น ของเราใน station ต่อไปของเรานะครับ จะเป็นการฉีดสลายคราบตั้งแต่รอบตัวรถ และถึงตัวยางด้วยนะครับ เรามาดูกันต่อเลยครับ หลังจากผ่านการฉีดสลายคราบนะครับ เราจะมีตัวโฟมสำหรับเพิ่มความสะอาดของตัวรถนะครับ และต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มของแปรง ซึ่งร้านของเรานะครับ จะมีแปรงสำหรับขัดตัวสีรถทั้งหมด สิบสาม แปรงนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความสะอาดมากยิ่งขึ้นให้กับตัวรถของคุณลูกค้า โดยวัสดุแปรงของเรานะครับทำมาจากโฟม อี วี เอ ซึ่งจะไม่ทำให้รถลูกค้ามีรอยขนแมวนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันหลังจากลูกค้าผ่านแปรงมาได้สามตัวนะครับ ต่อไปเครื่องของเราจะผลิตโฟมน้ำตกออกมา เป็นโฟมลาวา เพื่อความสะอาดยิ่งขึ้นของรถคุณลูกค้าครับ มาดูกันต่อเลย ก่อนเข้าแปรงชุดสุดท้าย เครื่องของเราก็ยังมีโฟมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นโฟมสลายคราบ เพื่อลดคราบแมลง คราบดินโคลนที่อยู่ด้านหน้าตัวรถของลูกค้านะครับ และต่อไปก็จะเข้าที่แปรงต่อ เพื่อกำจัดคราบหนักหน้ารถ และผ่านม่านเพื่อรูดน้ำและรูดโฟมนะครับหลังจากที่เราผ่านม่านนะครับ หลังจากนี้เป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดตัวรถนะครับ เพื่อล้างคราบโฟมและคราบอื่นๆนะครับ ลูกค้าผ่านมาจะเห็นเป็นน้ำแรงดันสูงครับ เพื่อล้างทั้งตัวรถนะครับ หลังจากลูกค้า ผ่านตัวน้ำแรงดันสูง จะเป็นแว็ก หลังจากผ่านแว็กตัวที่หนึ่งเสร็จนะครับ ก็จะรถคุณลูกค้าจะผ่านน้ำแรงดันต่ำ เพื่อล้างรถอีกครั้งครับ หลังจากที่ผ่านน้ำแรงดันต่ำจะมาเข้าสู่แว็กขั้นที่สองนะครับทางร้านของเราใช้เป็นอะคริลิกแว็กเพื่อปกป้องสีรถคุณลูกค้านะครับ หลังจากผ่านอะคริลิกแว็กนะครับ ของเราน้ำสุดท้ายก่อนที่รถคุณลูกค้าจะออกจากที่นี่ เราจะเอาน้ำประปามากลั่นให้ได้ระดับ อาร์ โอ เพื่อล้างรถคุณลูกค้าอีกครั้ง เพื่อให้ไม่ทิ้งคราบขาวคราบโฟมหลังจากรับบริการนะครับ และหลังจากผ่านระบบน้ำของเราต่อไปนะครับ จะเป็นการระบบเป่าลมเพื่อให้รถคุณลูกค้าแห้ง ของเรามี blower เป่าลมทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ไปดูกันได้เลย และหลังจากออกจากเครื่องจะมีน้องๆคอยบริการดูแลเช็ดกระจกเช็ดทายางดำให้คุณลูกค้านะครับ หลังจากเช็ดและทายางดำโดยพนักงานเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าสามารถบริการตนเอง ในการดูดฝุ่นและเช็ดภายในได้ฟรีเลยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ร้านของเราจะมีผ้าและน้ำยาเช็ดภายใน มีโดยมีทั้งหมด สิบสอง ช่องจอด เพื่อบริการลูกค้าให้ทัน และครบครันครับผม ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนึกถึงร้านล้างรถอัตโนมัติ นึกถึง WIP WUP WASH ล้างไวใน ห้า นาที ขอบคุณครับ
Whip Wup Wash.